สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแห่งสปป.ลาว ให้แปลกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทย ขอกระจายข่าวนี้ถึงพลเมืองบรรดาเผ่า ทั้งคนลาวและคนไทย วันนี้ผมจะมาพูดต่อในตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งในตอนที่ สิบ นั้นเนี่ยเราได้พูดถึงว่ากฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ อันนี้คือเป็นภาษาที่ใช้ในกฎหมายของประเทศไทยนะครับ กฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ แต่ทีนี้ในกฎหมายของประเทศลาวเขาจะใช้คำว่ากฎหมายว่าด้วยการดำเนินคดีแพ่งนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คลิปครั้งที่ สิบ นั้นเนี่ยเราได้พูดถึงขบวนการของศาล เราได้พูดถึงจุดประสงค์ของกฎหมายที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็หลักฐานหลักการต่างๆนะครับ ในการดำเนินคดีนะครับ ทีนี้เรามาพูดต่อว่าศาลนะฮะ ศาลของประเทศลาวนั้นเนี่ย ศาลแพ่งนะ มันก็จะมีศาลเขตนะครับ ศาลเขต ศาลแขวงหรือศาลนคร ศาลภาค และศาลประชาชนสูงสุด ทีนี้ทำไมเราจะต้องมาพูดก่อนว่าเกริ่นๆก่อนนะฮะ เกริ่นๆก่อน เพื่อให้เราเข้าใจภาพรวมนะครับ แต่การอธิบายลึกนั้นเราจะไม่อธิบายแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะข้ามมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าบอกเกริ่นมาก่อนเท่านั้นเองว่าศาลของประเทศลาวมีสี่ศาลก็จริง การดำเนินคดีไม่ใช่ดำเนินคดีทั้งสี่ศาลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือการดำเนินคดีของศาลประเทศลาวนั้นเนี่ย คือก็จะแบ่ง ถ้าเราเริ่มต้นที่ศาลที่หนึ่งนะฮะ อ่า มันมีมูลค่าทรัพย์สินไม่เกิน สามร้อย ล้านกีบนะครับ เราจะต้องเริ่มต้นที่ศาลที่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิน สามร้อย ล้านกีบก็ต้องศาลที่สองนะครับ คิดอย่างนี้นะฮะ คิดง่ายๆ ถ้าเริ่มต้นที่ศาลที่หนึ่งนะครับ อุทธรณ์ก็ต้องไปศาลที่สอง ก็คือศาลแขวงศาลนครทำหน้าที่อุทธรณ์นะฮะ ทีนี้คือพอขอลบล้างก็ไปที่ศาลภาค มันอยู่แค่นี้นะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ มันจะไม่ไปที่ศาลสี่นะครับ แต่ถ้าเริ่มต้นที่ศาลที่สองเนี่ย มันก็จะไป สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ทีนี้ศาลนะฮะ ศาลของประเทศลาวเนี่ย แบ่งเป็นศาลแบบไหนบ้างนะ มันก็จะแบ่งเป็นศาลแพ่งนะ ศาลแพ่ง ศาลแพ่งดำเนินคดีเกี่ยวกับพวกนะครับ คดีที่บ่มีมูลค่า อันนี้เขาเรียกว่าไปร้องที่ศาลแพ่งนะครับ ทีนี้พอไม่มีมูลค่าเราก็อธิบายไปแล้วนะครับ พอศาลแพ่งเสร็จนะ มันก็จะมีศาลแรงงานนะ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยจะใช้คำว่าศาลชำนาญการพิเศษนะ แล้วก็ศาลการค้าใช่ไหมฮะ ศาลการค้า แล้วก็ ศาลครอบครัวนะศาลครอบครัวก็คือคดีเกี่ยวกับครอบครัวนั่นแหละครับนะแล้วก็ศาลเด็กก็คดีเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเด็กนะครับถึงไปฟ้องที่ศาลเด็กนะทีนี้ ส่วนใหญ่อย่างที่เราคุยกันแล้วว่า ประชาชนพลเมืองนะครับจะมีความเกี่ยวข้องนะเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจนะฮะการดำเนินธุรกิจก็คือการค้านั่นแหละครับนะฮะก็คือการค้า เพราะว่าคดีส่วนใหญ่ถ้าเป็นคดีแพ่งนะครับก็จะเข้าสู่ขบวนของศาลการค้าถ้าเป็นของประเทศลาวนะเขาเรียกว่าศาลการค้า ทีนี้ศาลการค้าเนี่ยมันก็จะมี ประเด็นก่อนว่าการที่เราจะร้องที่ศาลการค้าได้นั้นเนี่ยเบื้องต้นเราต้องมีการทวงถามก่อนนะถ้าคุณไม่มีการทวงถามคุณไม่สามารถนำเรื่องนี้ไปฟ้องที่ศาลการค้าได้นะครับยังไม่สามารถเอาไปฟ้องที่ศาลการค้าของประเทศลาวได้นะครับต้องมีการทวงถามไปก่อนนะครับการทวงถามให้คุณชำระหนี้เป็นหนี้เรื่องอะไรนะเป็นหนี้เรื่องอะไรสัญญากู้ยืมไหมอ่าหรือสัญญาอะไรนะครับเราก็ต้องทวงถามไปก่อนนะเพื่อให้ คู่ความของเราเข้าใจว่าเอ้ยเราฟ้องแล้วนะเราใช้สิทธิ์ทวงถามแล้วนะนะถ้าพอถึงเวลาเรากำหนดให้เวลาเขาไปแล้วนะแล้วก็เขาไม่ยังมายังไม่มาชำระให้เราอีกเนี่ยเราก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลขบวนการเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะแตกมันไม่แตกต่างกับของประเทศไทยนะครับแต่ที่สำคัญนะฮะของประเทศลาวเนี่ยนะเท่าที่ผมเจอนะครับเท่าที่ผมเจอ คือเราคุยกันไปแล้วว่าหลักฐานหลักการของการดำเนินคดีเนี่ยนะมันก็จะต้องมีประเด็นอยู่หลายๆประเด็นอยู่ในมาตราแปดนะฮะมาตราแปดเดี๋ยวนะผมก็เปิดเพราะผมเรียนไปแล้วเมื่อคลิปตอนที่สิบว่าการดำเนินคดีนะครับแพ่งหรืออาญาเนี่ยนะมันจะต้องดูย้อนไปย้อนมานะครับเราจะดูเดินหน้าอย่างเดียวไม่ได้มันไม่เหมือนกับคดีมันไม่เหมือนกับกฎหมายทั่วไป ถ้ากฎหมายทั่วไปไอ้ตรงนี้ห้ามไม่ห้ามอย่างไรนะครับแต่ไอ้กฎหมายวิธีเนี่ยหรือการดำเนินคดีเนี่ยมันจะต้องดูย้อนไปย้อนมาอย่างนี้นะครับทีนี้คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องคดีการค้านะคดีการค้าเราจะต้องมีการทวงถามก่อนนะครับถ้ามีการผิดนัดหรือผิดสัญญาเราต้องมีการทวงถามก่อนถึงจะนำเรื่องไปฟ้องศาลได้นะครับแต่อย่าลืมว่าการนำเรื่องไปฟ้องศาลนั้นเนี่ยจะต้องมีหลักฐานนะฮะมีหลักฐานก็อยู่ก็คืออิงตามมาตราแปดนะแต่ศาลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอยู่ในมาตราสามสิบเจ็ดใช่ไหมเราก็ต้องย้อนกลับมาดูมาตราแปดว่าหลักฐานหลักการของการดำเนินคดีเนี่ยมันมีอะไรนะครับ มาตราแปดหลักการพื้นฐานในการดำเนินดำเนินคดีแพ่งนะการดำเนินคดีแพ่งต้องปฏิบัติตามหลักการพื้นฐานดังนี้นะครับ สิทธิและพันธะของศาลในการพิจารณาคดีตัดสินนะเห็นไหมฮะ การที่คดีอะไรนั้นเนี่ยนะ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าคดีที่เราจะฟ้อง เราจะร้องศาลนั้นนะเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรนะเราถึงไปยื่นที่ศาลนั้นๆได้นะครับถ้ายื่นผิดศาลแล้วเนี่ยศาลเขาก็จะไม่รับนะครับ ความเสมอภาพของคู่ความต่อหน้ากฎหมายและศาลนะฮะความเสมอภาพยังไงก็คือแน่แน่นอนก็คือว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะโต้เถียงได้นี่คือความเสมอภาพนะฮะคุณมีสิทธิ์ที่ยื่นพยานหลักฐานได้คุณมีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งทนายความหรือคุณมีสิทธิ์ที่นะฮะที่จะร้องขอ ทนายความนะครับ แล้วก็คุณมีสิทธิ์ที่จะตั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเอ่อ เอ่อ ที่ปรึกษากฎหมายนั่นแหละครับง่ายๆนะฮะที่ปรึกษากฎหมายนะครับการโต้แย้งและการโต้เถียงเห็นไหมฮะการพิจารณาคดีเป็นหมู่คณะอ่าการพิจารณาเป็นหมู่คณะคือขบวนการของศาลแพ่งของประเทศลาวนั้นเนี่ยใช้ระบบไต่สวนนะครับใช้ระบบไต่สวนไม่ได้ใช้ระบบกล่าวหาอย่างประเทศไทยนะครับใช้ระบบไต่สวน ระบบไต่สวนมันจะมีข้อดีนะมันจะมีข้อเสียนะครับมันจะมีข้อดีและมีข้อเสียไอ้ตรงนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ แต่ระบบไต่สวนมีข้อดีเยอะนะฮะมีข้อดีเยอะนะครับ คือข้อดีแบบไหนอ่ะง่ายๆก็คือว่าประชาชนนะประชาชนพลเมืองนะฮะ มีโอกาสที่จะได้รับความเป็นธรรมสูงนะมีโอกาสที่จะได้รับความเป็นธรรมสูงนะครับไม่เหมือนกับคดีที่กล่าวหากันนะครับ แล้วก็ ความเป็นเอกราชนะการไต่สวนคดีที่ประชุมศาลและที่สำคัญคือการดำเนินคดีรอบด้านครบถ้วนและภาวะวิสัยใช่ไหมรอบด้าน ครบถ้วนนะ คุณมีปัญหาเรื่องอะไรคุณมีการทวงถามไปแล้วนะครับแล้วเขาไม่ชำระหนี้หรืออะไรนะฮะคุณก็นำรวบรวมพยานหลักฐานนะเขาบอกว่าการดำเนินคดีรอบด้านครบถ้วนใช่ไหมฮะครบถ้วนคุณจะต้องแจ้งให้ศาลรู้ว่ามีความผิดฐานอะไรผิดสัญญาเรื่องอะไรมีการทวงถามเมื่อไหร่และให้ชำระ เมื่อไหร่นะครับนี่สำคัญตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้ามันไม่มีพยานหลักฐานนะฮะเราก็จะไปร้องฟ้องต่อศาลแล้วเนี่ยแพ้แน่นอนครับผม ทำไมอะครับ ทำไมถึงแพ้นะครับแน่นอนนะครับอย่างสมมุติว่าคุณ มีคนยืมเงินคุณไป นะแต่คุณไม่ได้ทำสัญญาการกู้ยืมไว้หรือไม่มีหลักฐานใดๆนะฮะเกี่ยวกับการกู้ยืมหรือการเอาเงินให้เข้าไปเนี่ยนะ ตัวเนี้ยจู่ๆแล้วเนี่ยเราจะไปฟ้องศาลว่านายคนนั้นนะฮะได้มากู้เงินเราไปนะครับแต่ไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะเป็นการกล่าวหาลอยๆนะมันจะเป็นการกล่าวหาลอยๆโดยไม่มีพยานหลักฐานเลยนะถ้าศาลจะตัดสินให้คุณเป็นฝ่ายชนะเนี่ยมันก็ผิดปกติใช่ไหมครับถูกไหมฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคุณเป็นหนี้กันจริงหรือเปล่านะจู่ๆคุณไปกล่าวหาว่า นายหนึ่งมายืมเงินไปนะจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็ไปฟ้องศาลโดยไม่มีหลักฐานนะครับอย่างเงี้ยฮะมันเป็นไปไม่ได้ที่ศาลจะให้คุณชนะนะครับทีนี้ เราก็มามองมามองว่า อย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนที่สิบเนี่ยมันก็จะมีนักกฎหมายบางท่านนะครับของประเทศลาว ของประเทศลาวบางท่านนะ เขาได้มีการพูดคุยกันในลักษณะที่ว่า เอาผลประโยชน์ให้ศาลให้ศาลตัดสินให้เราเป็นฝ่ายชนะ ยังไงมันก็ทำไม่ได้นะครับยังไงก็ทำไม่ได้นะครับคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยจู่ๆแล้วคุณจะไปฟ้องร้องศาลให้ศาลตัดสินเราเป็นผู้ชนะอย่างเงี้ยฮะโดยที่ว่าเอาผลประโยชน์ไปให้ศาลอย่างเงี้ยผมว่านะเป็นไปไม่ได้ครับถ้ามันเป็นไปได้แบบนี้นะฮะถ้าเป็นไปได้ไปเป็นไปได้แบบนี้นะ กระบวนการยุติธรรมของประเทศนั้นๆเนี่ย ไม่มีความเจริญ ไม่มีความเจริญนะครับแต่เมื่อตอนที่สิบเนี่ยผมได้พูดไปแล้วนะจุดประสงค์นะฮะรัฐบาลมีเจตนาอะไรนะครับต้องการให้ประชาชนได้รับความยุติธรรม นะ ถ้าคุณไม่มีหลักฐานนะว่าเขามีการกู้ยืมไปเนี่ยแล้วจู่ๆคุณไปร้องฟ้องเขาอย่างนี้เนี่ยนะศาลจะให้คุณชนะได้ยังไง ความยุติธรรมมันก็ไม่เกิดกับอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมครับมันเป็นแบบนี้นะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมนะครับ คือ มีบางท่านมีบางท่านแล้วกันที่เป็นลูกความมีบางท่านที่เป็นลูกความนะเขามาพูดลักษณะนี้ผมก็เลยมองว่ามันไม่ใช่นะ เราจะไม่ใช่คำว่านักกฎหมายบางท่านแล้วกันนะอ่าเอาเป็นลูกความบางคนของประเทศลาวนะฮะพลเมืองลาวบางคน ได้มาคุยกับผมว่าอย่างเงี้ยเราจะทำอย่างเงี้ยเราจะฟ้องได้ไหมเฮ้ยผมบอกมันไม่มีหลักฐานอะไรเนี่ยแล้วมันเป็นฟ้องได้ยังไงเฮ้ยฟ้องได้เห็นเห็นบางคนที่ปรึกษาบางคนก็บอกว่าฟ้องได้นะเพียงแต่ว่ามีผลประโยชน์ให้กับผู้ตัดสินหน่อยอะไรแค่นี้ฮะ ฟ้องได้ผมก็อืม เป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงบ้างคดีนั้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ได้ตามต่อว่าตกลงคือฟ้องได้หรือฟ้องไม่ได้ถ้าฟ้องได้สมมุตินะถ้าไม่มีหลักฐานแล้วฟ้องได้เนี่ยผมว่างึด งึดงึดนะงึดกระบวนการยุติธรรมนะครับงึดเลยนะครับผมว่ายังไงก็ฟ้องไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือให้คำนึงถึงหลักการตรงนี้ไว้ก่อนนะครับถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยยังไงก็ฟ้องไม่ได้คุณก็ฟ้องได้แต่คุณแพ้อย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่มีหลักฐานชัดเจนการทำคดีต่างๆนานาเนี่ยหลักฐานมันต้องชัดนะครับแม้แต่หลักฐานชัดเจนแล้วเนี่ยในความรู้สึกนะฮะในความรู้สึกของ ในความรู้สึกของนักกฎหมายบางท่านเนี่ยถึงแม้หลักฐานชัดเจนแล้วเนี่ยเรายื่นร้องฟ้องศาลไปไม่ใช่ว่าเราจะชนะทุกคดีนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนตัดสินนะฮะ เพราะว่าศาลเป็นคนตัดสินใช่ไหมครับเราจะไม่ชนะทุกคดีนะครับแต่ถ้าศาลแต่ถ้าที่ปรึกษาบอกว่าชนะชัวร์ชนะชัวร์ตัดทิ้งครับ คนนี้ตัดทิ้งเลยไม่ต้องไปปรึกษาครับไม่ต้องไปปรึกษานะหลักธรรมชาติเป็นไปไม่ได้แล้ว คุณไม่ใช่เป็นคนตัดสินคุณจะบอกได้ยังไงว่าคุณจะชนะ ถูกไหมฮะอันนี้คือหลักธรรมชาตินะครับหลักธรรมชาติต่อมาก็คือว่าหลักฐานหลักฐานในการร้องฟ้องถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณจะไปฟ้องแล้วคุณจะชนะได้ยังไงมันก็เป็นหลักธรรมชาติถูกไหมครับ ถ้าเขากล่าวหากันได้ลักษณะนี้ไม่มีการหลักฐานในการกู้ยืมแบบนี้แล้วไปฟ้องกันชนะเนี่ยนะผมว่าคนก็ฟ้องกันแหลกลานนะครับ ถูกไหมครับอ่าอันนี้ผมบอกไว้แค่นี้นะแต่ทีนี้คือว่าวันนี้ที่ผมต้องแต่งแต่งตัวอย่างเงี้ยเพราะอะไร เพราะผมมานั่งเวรนะครับนั่งเวรนั่งเวรที่สถานีตำรวจ อำเภอเมืองจังหวัดเลย ให้คำปรึกษาให้คำปรึกษา กับประชาชนพลเมืองว่า ไอ้ตัวไหนที่เขาไม่เข้าใจระบบกฎหมายนะครับ ก็มาปรึกษาได้ เราก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้เป็นนโยบายของสภานะฮะของสภาทนายความแห่งประเทศไทยนะฮะในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เป็นนโยบายนะครับ ร่วมกับประธานสภาของแต่ละจังหวัดนะครับ ได้มีการจัดส่งทนายความนะครับ มาให้คำปรึกษานะฮะให้คำปรึกษาประชาชนพลเมืองนะครับ ที่สงสัยในระบบกฎหมายนะครับ ที่สงสัยในระบบกฎหมาย ถ้าประเทศลาวมีแบบนี้ด้วยก็น่าจะดีนะครับ น่าจะดีนะครับ น่าจะดี เพราะว่าประชาชนของประเทศลาวนั้นเนี่ย การเข้าถึงระบบกฎหมายเนี่ยมันยังน้อยนะครับ มันยังน้อย แต่ตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงนะฮะ ทางสภาทนายความของประเทศลาวก็พยายามแก้ไขปรับปรุงว่าจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะกระจายความรู้ด้านกฎหมายให้กับประชาชนพลเมือง รวมทั้งกระทรวงยุติธรรมแห่งสปปลาวเนี่ยเขาก็พยายามนะฮะ พยายามที่จะออกไปนะ ออกไปบรรยาย ออกไปพูดถึงกฎหมายฉบับใหม่ๆ ในแต่ละแขวงนะครับ ในแต่ละแขวงนะครับ ก็ให้พลเมืองพลเมืองของลาวฮะ ลองติดตามข่าวสารดูนะครับ คือกฎหมายรู้ไว้นะครับ มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยนักกฎหมายเขาจะมาหลอกคุณก็ไม่ได้นะ เขาจะมาหลอกคุณว่า เอ้ย ไม่มีหลักฐานไปฟ้องเลย เอาผลประโยชน์ให้ผู้ตัดสินหน่อย คุณชนะแน่นอน อย่างเงี้ยเขาหลอกคุณก็ไม่ได้นะ ไม่มีหลักฐานฟ้องแล้วชนะเงึดครับ เงึดจะเงึดหลายนะ กระบวนการยุติธรรม พังพินาศนะครับ อ่า ทีนี้คือศาลครอบครัวเราพูดไปแล้ว อ่า ทีนี้คือเราก็มาเรื่องของผู้ดำเนินคดีนะ ผู้ดำเนินคดีใครบ้างล่ะ ที่จะเป็นผู้ดำเนินคดีที่จะนำเรื่องทั้งหมดเนี่ยไปร้องฟ้องศาล นะครับ ผู้ดำเนินคดีนะ ผู้รับผิดชอบก่อน เรามาพูดถึงผู้รับผิดชอบในการดำเนินคดีนะ ผู้รับผิดชอบในการดำเนินดำเนินคดีก็จะมีประธานบรรดารองประธานศาลนะฮะ แล้วก็หัวหน้าคณะศาล รองหัวหน้าคณะศาล ผู้พิพากษา ผู้ช่วยผู้พิพากษาจากศาล พนักงานวิชาการ นะฮะ พนักงานวิชาการนะครับ คนเยอะหน่อย เสียงอาจจะดังๆนิดนึงนะครับ แต่ผมว่างไม่รู้จะทำอะไรครับ ก็เลยมานี่นะครับ แต่ผมก็หอบงานมาทำอยู่นะ นี่ฮะ ผมก็หอบงานมาทำอยู่ เพราะมันมันมันก็จะมีคดีนะฮะ เราก็มานั่งคิด นั่งคิด นั่งคิดจดลงไปในนี้ นะฮะ จดลงไปในคำ ในกระดาษก่อนนะ จดไปในในกระดาษก่อนว่า เราจะ ถามจำเลยอย่างไรนะเอ่อเรามีประเด็นไหนบ้างในคำฟ้องที่เราฟ้องไป แล้วเราจะไปถามอะไรยังไงนะฮะ เราก็มาทำการบ้านนะฮะ ทำการบ้านว่างๆผมก็นั่งทำนี่นะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ ผู้ดำเนินคดีเนี่ยเดี๋ยวขอพูดในตอนหน้าดีกว่าเนาะพูดในตอนหน้าดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักใดเพราะเสียงมันก็จะดังๆเพราะผู้ดำเนินคดีเนี่ยสำคัญนะฮะสำคัญอย่าลืมนะครับผมขอย้ำในตอนที่ สิบเอ็ด ว่านะการดำเนินคดีนะการค้าไม่ว่าจะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเรื่องการกู้ยืมเงินสำคัญที่สุดนะฮะจะต้องมีการทวงถามก่อนนะจะต้องมีการทวงถามก่อนและต้องมีหลักฐานด้วยนะฮะ จะต้องมีหลักฐานนะฮะมีหลักฐานในการผิดสัญญาก่อนถ้ามันไม่มีหลักฐานสัญญาเนี่ยแล้วมันจะมีการผิดสัญญาได้อย่างไรถูกไหมฮะถ้ามันไม่มีสัญญามันจะมีการผิดสัญญาได้อย่างไรถูกไหมครับ สัญญาจริงอยู่ คุณไปดูในคลิปต่อๆก่อนๆนะฮะ พลเมืองลาวหรือพลเมืองไทยไปดูในคลิปก่อนๆนะฮะผมได้พูดถึงสัญญาไว้ว่าสัญญาอะไรจะต้องทำเป็นเอกสารจะต้องเป็นหลักฐานนะ ถ้าสัญญาที่เขาบังคับไว้ว่ามันจะต้องมีหลักฐานเนี่ยแล้วมันจะต้องมีเอกสารเนี่ยและมันไม่มีเอกสารเราไปฟ้องได้เนี่ยมันฟ้องไม่ได้หรอกครับถูกไหมฮะ ถ้าที่ปรึกษาทนายความหรือที่ปรึกษานักกฎหมายนะฮะ ปรึกษาและให้คำแนะนำอย่างนี้นะ คุณหาทนายใหม่เลยนะครับเพราะการดำเนินคดีของประเทศลาวเนี่ยผมรู้ว่ามันแพงนะฮะมันแพงนะครับ มันมันใช้เงินเยอะครับมันใช้เงินเยอะเยอะกว่าของประเทศไทยมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่านะครับ ที่ปรึกษาหรือนักกฎหมายลาวอาจจะบอกว่าต้องเอาผลประโยชน์ไปให้นะผู้ตัดสินหรือเปล่าผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะผมไม่รู้เป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันถึงแพงนะฮะ แต่ความจริงมันไม่ใช่นะฮะความจริงมันไม่ใช่ ถ้าคุณไม่มีหลักฐาน มาแสดงให้ศาลเห็นศาลจะตัดสินให้คุณชนะไม่ได้นะครับไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นสัญญากู้ยืมเงินนะฮะ เพราะสัญญากู้ยืมเงินนั้นเนี่ยนะในคลิปก่อนๆผมก็พูดไปแล้วว่าเรื่องสัญญามันต้องมีหลักฐานมีเอกสารลงลายมือชื่อนะครับลงลายมือชื่อด้วยนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานเอกสารตรงนี้นะกฎหมายเขาบังคับไว้นี่ ถ้าไม่มีหลักฐานเอกสารตรงนี้เนี่ยเราจะเอาอะไรไปฟ้องเขาล่ะถูกไหมอ่าอย่างเงี้ยฮะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีเวลาว่างๆผมก็จะมาอัดคลิปใหม่นะในตอนที่สิบสองนะครับในตอนที่สิบสองเพราะวันนี้ตอนที่สิบเอ็ดนะครับ วันนี้ผมขออนุญาต แค่นี้นะครับขอบคุณมากสบายดี